สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวนุชพาทุกคนมาอยู่ที่วัดขุนจันทร์เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแห่กฐินเนาะ แห่กฐินอยู่ เอ่อที่วัดขุนจันทร์เนาะ พ่อแม่พี่น้องมาหลายหลายมื้อนี้มีโรงทานหลายเนาะจ้ะ คนที่มาเฮ็ดบุญก็หลายคือกัน ตอนนี้ก็กำลังเตรียมขบวนแห่กันเนาะจ้ะแห่รอบวัดแม่นบ่พ่อ
รอบโบสถ์เข้าโบสถ์ไง
รอบโบสถ์อ๋อแห่รอบโบสถ์เนาะจ้ะทุกคนแล้วก็เข้าไปในโบสถ์กันเนาะ เดี๋ยวเป็นแนวใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า
ไกลสี่ เก้าสี่ว่าไกลนะครับนะ เพราะว่ามีจำนวนไม่มากครับนะมีจำนวนไม่มาก
ได้ปะเนี่ย
อ๋อรอรอท่านครับไม่มีครับไม่มีนะครับ อ่าท่านจะ อ่าบูชาผ้าไตรนะครับ ขอขอบคุณที่ท่านให้ความร่วมมือนะครับนะ ร่วมมือร่วมใจตั้งใจกัน
เดี๋ยวเราจะ ผมลงตรงนี้ให้คึกคืน สักห้า
โดยมื้อนี้เนาะพอน้องโนโน่ก็พาสาวนุชมาร่วมบุญเนาะจ้ะเพราะว่าโรงเรียนของน้องโนโน่ก็อยู่ติดกับวัดขุนจันทร์เนาะโรงเรียนวัดขุนจันทร์ซึ่งน้องเรียนอยู่นี่ทุกคนก็เลยมาร่วมเฮ็ดบุญนำเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นเฮ็ดต้นต้นกฐินต้นหนึ่งของโรงเรียนเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พาน้องมาร่วมบุญกับเพิ่นเด้อจ้าพาพี่น้องมาบุญนำ
วันนี้ก็เป็นวัน กฐินของวัดขุนจันทร์ก็เลย ได้มา ร่วมบุญ ทำบุญกฐินกับวัดขุนจันทร์แล้วก็โรงเรียนโนโน่โรงเรียนวัดขุนจันทร์ เพราะว่ามีโอกาสได้ น้องได้มีโอกาสได้มาศึกษาเล่าเรียนที่นี่ก็เลยต้อง มาร่วมบุญกับทางวัดทางโรงเรียน ถือว่าเป็นบุญที่ได้มาในวันนี้เนาะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
นี่ วันนี้วันที่สิบสอง
อ่าบุญกฐินวัดขุนจันทร์วันที่
วันที่สิบสองเนี่ยเดี๋ยวขบวนแห่กฐินกำลังจะเริ่มแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
กำลังจะเริ่มแล้วตอนนี้ก็ เก้าโมง
อืม
มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ภายในโบสถ์พระสงฆ์เพิ่นก็มารอรับองค์กฐินเนาะจ้ะ ส่วนทางด้านนอกเนาะจ้ะก็จะมีการแห่องค์กฐินอย่างม่วนซื่นเนาะจ้ะทั้งฟ้อนทั้งรำเนาะจ้ะที่มีพ่อแม่พี่น้องมาแห่องค์กฐินม่วนซื่นเนาะจ้ะ โดยมื้อนี้เนาะจ้ะสาวนุชก็พาพี่น้องมาเอาบุญพามาแห่องค์กฐินนำเพิ่นเนาะจ้ะอยู่ใน อ่าวัดขุนจันทร์ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังแห่รอบโบสถ์เลยเนาะจ้ะทุกคน ม่วนซื่นเฮฮาไทยกรุงเทพเพิ่นก็มาหลายหลายเนาะจ้ะมื้อนี้
ไปโอ้ฟ้าสาวเจ้าหาตะบงทางวิ่งลง เออ โอ้เป็นดับดับผ้าจากไปไปตาไปว่าคงตกมาเลยเจ้าก็เกิดที่หมอก็จะมองที่
ลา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  ลา สีหาราชผู้เป็น ใหญ่ ใจเพียงสืบรบ บอกใจไข่ เอาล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 า เนื้อแผ่นดินแดนสวงเนื้อพวงอื่นได้ลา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 ว่าต้องรู้ว่ายอมมาลาต้องเกินนะคุณรอดมา
เอาขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานแห่กฐินวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีเอาขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานทอดกฐินวันนี้ จำต้องลาแม่พี่บ๊ายบายบ๊ายบายให้โชคดี และมีโอกาสพบกันลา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 ชาติสมัยขอลา ลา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 ชาติสมัยขอลาหน่อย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  หน่อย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 ลาชาติสมัยขอลา ลาลาลาชัย ชัยชัยชัย เอาแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะครับ โอเล่
มื้อนี้คนมาเฮ็ดบุญ กฐินเนาะจ้ะ หลายหลายจนบ่มีฮอดทางย่างเข้าไปเอาต้นกฐินเข้าไปวางเนาะจ้ะ เพราะว่าคนที่มาเฮ็ดบุญในมื้อนี้เนาะอยู่ในโบสถ์ก็เต็มเลย จนได้ส่งกันเอาเนาะจ้ะส่งต่อต่อกันเอาเพราะว่าเข้าไปบ่ได้คนมันหลาย สาธุสาธุเนาะจ้ะทุกคน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะ สุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเล
สาธุ
นะนิพุติยันติตัสมา สีลัง อีกไอ้ไอ้อีกพอละพอละ ไอ้อีก โอ้
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังมะยังภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะจีวรทุสสัง อะเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ กะฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ทราบได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร ขอจงทักท้วงขึ้นณท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ โปรดให้สัทธสัญญา สาธุการขึ้นให้พร้อมกันณกาลบัดนี้เทอญ สาธุ
โกปรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโก สัพพทา โลกโรคา จะเตชะสาชยเสติทนังราพังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
ก็ญาติโยมอีกหลายๆท่าน อะไรนะ จำนามสกุลก็ไม่ได้นะอยู่ที่ จังหวัด แล้วก็ มีวันนี้ก็มี กัลยาณมิตรนะกัลยาณมิตรพระป่ามหากฐินนะที่ เดี๋ยวหลังจากที่พระสงฆ์ฉันพระทหารให้พรนะให้นะท่านสาธุชนแล้วก็ จะได้ทำพิธีถวายพระป่าอีกรอบหนึ่ง จากที่ถวายไปแล้วเป็นกฐิน ในรอบที่สองที่พระอาสงฆ์เราคงจะเป็นพระป่านะครับที่เราเอาของให้มาแจก คุณวีรชัยก็แจกข้าวสารนะ แล้วก็มีอาหารมากมายนะมีชาวพุทธเราก็คือ เมื่อกฐินเป็น ก็พาเวลาก็ผ่านไปแล้ว เวลาและวารีนะครับก็ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ ได้บรรเลง อยู่กัน ที่มาถึงวัด มีผู้ที่ทางกำลังกฐิน
ไปกลับบ้านกัน โดยสำหรับคลิปนี้เนาะน้องก็พาทุกคนมาเอาบุญอยู่ที่วัดขุนจันทร์เนาะทุกคนมื้อนี้ก็ มื้อวันที่ สิบสองเนาะจ้ะมีบุญกฐินก็พาพี่น้องมาเอาบุญนำกันเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้น้องก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้เด้อสบายดีและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย